เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Anime Defender นะ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวล 70 ไวๆเนาะแล้วก็วิธีการฟาร์มนี้เนี่ยจะได้ gem ด้วยนะทุกคน แล้วก็ได้วัตถุดิบในการอัพเลเวลด้วยนะ คือมันได้หลายอย่างเลยนะทุกคน แต่ว่า gem เนี่ยอาจจะได้ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะสำหรับใครที่อยากฟาร์ม gem แบบเน้นๆเนี่ยก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของผมได้นะ ผมได้ทำการสอน AFK ฟาร์ม gem ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอนั้นเนี่ยให้ทุกคนไว้ด้วยละกันนะใครที่อยากฟาร์ม gem เนี่ยก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะทุกคน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มเลเวลนะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้นะจะเหมาะสำหรับสายฟรีมากๆนะ เพราะว่ามันจะฟาร์มได้ gem เยอะมากๆนะ แล้วก็ได้เลเวลด้วยนะทุกคนเรียกได้ว่าวิธีนี้เนี่ยคุ้มสุดๆสำหรับสายฟรีนะทุกคน ก็สำหรับแอปที่ผมใช้ในการ AFK ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นแอปของ UgPhone นะทุกคน เป็นแอปให้เช่าระบบ CLOUDPHONE นะ ซึ่งเรียกง่ายๆเลยก็คือการเช่าจอมือถือในการฟาร์มเกมนั่นเองนะทุกคน การที่เราไป AFK ใน UgPhone นะทุกคนคือมันจะทำให้เราสะดวกสบายมากๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเซตครั้งเดียวนะทุกคน แล้วก็พับหน้าจอไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ ไปดูหนังหรือว่าไปเล่นเกมกับเพื่อนก็ได้นะ คือเราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย 24 ชั่วโมงนะ ไม่หลุดแน่นอนนะ แล้วก็ยังมีข้อดีนะทุกคนคือเราเนี่ยจะไม่เปลืองค่าเน็ตแล้วก็ไม่เปลืองค่าไฟเพิ่มนะ แถมไม่ทำให้มือถือเราร้อนหรือว่าเสื่อมสภาพด้วยนะ อันนี้คือข้อดีมากๆนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูวิดีโอของผมอยู่ตอนนี้นะทุกคน ให้มาที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะ แล้วกดที่เพิ่มเติมตรงนี้เลยนะ แล้วก็ให้มาที่ลิงก์สมัครหรือว่าดาวน์โหลดแอป UgPhone ตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ใครที่สมัครผ่านลิงก์นี้เนี่ยจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะทุกคน กดโหลดได้เลยนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ผมเนี่ย ฝากกด Subscribe ให้ผม1ทีนะ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันเนาะ มาต่อนะ ก็ให้คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยนะทุกคน ไป มันก็จะมาเจอหน้านี้ทุกคน ให้ทุกคนนะกดลงทะเบียนด้วย Google ละกันเนาะ หรือว่าใครจะลงด้วยเฟซก็ได้นะ แต่ว่าผมจะลงด้วย Google ละกันนะทุกคน โอเคทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดในมือถือเนี่ยก็สามารถโหลดแอป UgPhone ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลหรือว่า Facebook ที่เราลงทะเบียนไว้ด้วยนะ ก็สำหรับผมเนี่ยผมจะไม่โหลดแอปแล้วกันนะ ผมจะใช้ในเบราว์เซอร์เลยนะทุกคน ก็กดที่เบราว์เซอร์นะปุ๊บ ก็จะมาที่หน้าล็อกอินนะ ก็ให้เราล็อกอินด้วย Account ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ได้เลยนะ กดที่ Google หรือว่า Facebook หรือว่า Apple ID ก็ได้นะทุกคน ผมเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ Google สมัครใช่ไหมทุกคน ผมก็จะใช้ Google อีเมลเดิมในการล็อกอินนะปุ๊บ โอเค ก็จะมาหน้านี้นะ เราก็กดกากบาททิ้งได้เลยนะทุกคน หรือว่ากด Use Now ก็ได้นะ ตรงนี้เนาะ มันก็จะพาผมมาหน้านี้นะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่โหลดผ่านลิงก์ผมเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าสมัครผ่านลิงก์ผมเมื่อกี้นะ จะได้ทดลองฟรีอยู่ที่ 4 ชั่วโมงทุกคน โดยการเอาเพจตรงนี้เนี่ยไปแลกได้เลยนะ แล้วกด buy ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็คให้เช่าของทาง UgPhone ก่อนละกันนะว่ามีแพ็คอะไรให้เช่าบ้างนะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็คของ UVIP นะทุกคน แพ็คนี้เนี่ยจะมีราคาที่ถูกมากๆนะ ก็จะมีสเปคอยู่ที่ CPU 3 core นะทุกคน แล้วก็แรมอยู่ที่3 จิกนะ แล้วก็มีROM ความจำอยู่ที่ 30 จิกนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คเริ่มต้นสำหรับสาย AFK เกมแบบทั่วๆไปนะ ที่ไม่ต้องการสเปคเครื่องแรงๆนะ อันนี้คือจะคุ้มมากๆนะทุกคน ก็ค่าบริการ 7 วันอยู่ที่ 2.69 USD นะ หรือว่าประมาณ 70 กว่าบาทนะทุกคน แล้วก็ใครที่มีส่วนลดผมเนี่ยจะลดไปได้ 0.5 USD เลยนะ ก็จะตกแล้วอยู่ที่วันละประมาณ 10 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน แล้วก็จะมีแพ็คของ GVIP นะ อันนี้ก็คือเป็นแพ็คที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะทุกคน คือแพ็คนี้เนี่ยจะมี CPU core อยู่ที่ 4 core นะ แล้วก็มี RAM อยู่ที่4 จิกนะทุกคน แล้วก็มีหน่วยความจำที่ 64 จิกนะ อันนี้เป็น Android 10 เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นมาจากแพ็ค UVIP เพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นนะ แพงกว่า UVIP 2 บาทต่อวันนะทุกคน แล้วอีกแพ็คนึงเลยคือจะเป็นแพ็คของ GVIP 12 นะ GVIP 12 เนี่ยก็คือจะเป็นแพ็คอัปเกรดขึ้นมาจาก GVIP ธรรมดานะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็น Android 12 นะ อันนี้เนี่ยจะเป็น Android 10 นะ GVIP ธรรมดานี่เป็น Android 10 ส่วน 12 ก็คือจะเป็น Android 12 นะ ส่วน CPU core กับ RAM เนี่ยก็คือจะเท่ากันเลยนะแล้วก็หน่วยความจำเนี่ยก็เท่ากันเหมือนกันนะ แล้วก็ค่าบริการก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะทุกคน แล้วก็แพ็คสุดท้ายนะเป็นแพ็คของ SVIP เลยนะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คที่โหดมากๆนะ เป็น Android 10 นะทุกคน แล้วก็ CPU core อยู่ที่ 8 core นะ แล้วก็ RAM อยู่ที่ 16 จิกเลยนะ แล้วก็มีหน่วยความจำอยู่ที่ 200 จิกนะทุกคน คือแบบเยอะมากๆนะทุกคน ใครที่แบบสายเล่นเกมหนักๆเนี่ย AFK เกมที่แบบว่าโหดๆเนี่ยก็มา AFK ใน SVIP ก็ได้นะ คือ SVIP เนี่ยจะมีค่าบริการให้เช่าอยู่ที่วันละ 30 บาทเท่านั้นนะ ถือว่าไม่ได้แพงเลยทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาสมัครเป็นของ UVIP ให้ดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้เลยนะ เป็นแพ็คเริ่มต้นนะ ก็จะตกวันละ 10 บาทเท่านั้นนะ ถือว่าอันนี้เนี่ยถูกสุดๆแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวสมัครไปเลยนะ กดไปที่ 7 วันนะทุกคน แล้วกดไปที่คำว่า buy นะปึ๊บ โอเค มันก็จะพามาที่หน้าชำระเงินนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องชำระเงินอยู่ที่ 2.19 USD นะ ผมมีส่วนลดอยู่ที่ 0.5 ด้วยนะ อันนี้จากเดิมราคาอยู่ที่ 2.69 นะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 2.19 นะทุกคน ผมก็จะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะ แล้วกดไปที่คำว่า pay ได้เลยนะ แล้วก็ pay ไป จ่ายเงินไป เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดไปที่คำว่า check device ได้เลยนะ นี่ก็คือเป็น UVIP นะทุกคน เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะ คือเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าเซิร์ฟก่อนละกันนะ อันนี้ผมลืมบอกไปเลย ก็ก่อนที่เราจะซื้อนะทุกคน ให้เรามาดูที่ค่า ping ก่อนนะ ค่า ping คือค่าตัวเลขสีเขียวตรงนี้เลยทุกคน ยิ่ง ping น้อยทุกคน มันก็จะทำให้เราควบคุมเกมได้อย่างง่ายนะ ไม่หน่วงไม่อะไรเลยนะ ซึ่งเซิร์ฟที่ผมแนะนำเลยก็คือจะเป็นเซิร์ฟของสิงคโปร์นี่แหละทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ลื่นที่สุดแล้วนะ โอเค ประมาณนี้เลย เรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการสอนสมัครแล้วก็สอนใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็ต่อมาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มเลเวลตัวละครของเรานะ ก็ให้เรามาที่ Google Play นะ กดเข้ามา แล้วก็กดไปที่ว่า Login นะทุกคน Sign in แล้วเราก็ล็อกอิน Play Store เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ต่อมานะ ให้เราโหลดเกม Roblox ก่อนเลยนะ ก็เราจะเป็นอ่ะฮะ Roblox เนาะทุกคน โอเค โหลดมา อีกแอปหนึ่งเลยก็คือจะเป็นแอปของ Auto Click นะทุกคน ผมจะใช้อยู่ตัวเดียวนี่แหละ Auto Click อะแล้วก็กด install เข้าไปนะ อันนี้เนี่ยคือผมใช้ประจำนะ ผมใช้มาเป็นปีๆแล้วนะทุกคน เมื่อเราลงเกมแล้วก็ลงตัวของ Auto Click เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มา จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถเซต macro ได้เลยนะทุกคน แต่ว่า ผมคิดว่าหน้าจอนี้เนี่ยมันอาจจะเล็กไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงแล้วกันเนาะ ใครที่อยากขยายหน้าจอตามผมเนี่ยก็ให้มาที่ด้านบนตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งอ่ะปัดลงมาปุ๊บ ปัดอีกทีนึง โอเค แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดนะทุกคนตรงคำว่า about phone นะ ตรงนี้เลย นี่กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะ มันจะเห็นมันจะมีคำว่า build number นะทุกคน ตรงนี้ก็คลิกไปเลย คลิกไปเรื่อยนะปึ๊บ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 จนขึ้นคำนี้มานะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับไปทีนึง แล้วก็ให้มาที่รูปแว่นขยายนะทุกคน กดมาตรงนี้ปึ๊บอ่ะฮะ พิมพ์ไปว่า WID ก็จะเจอตัวนี้นะทุกคนก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะปึ๊บ โอเค มันก็จะพามาด้านล่างนะ ตรงนี้เลย 360 นะ เปลี่ยนจาก 360 เป็นสักประมาณ เท่าไหร่ดีอะเอา 600 แล้วกันนะ ผมจะเอา 600 นะทุกคน มันก็จะดูกว้างขึ้นมานะทุกคน จากนั้นเนี่ยให้เราเข้าเกมได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอปิดเปิดตัวของ Auto Click ก่อนแล้วกัน อ่ะ เปิดใหม่มันจะได้เล็กนะทุกคน อันนี้คือรหัสหลักของผมเลยนะทุกคน ผมก็ใช้รหัสหลักในการเล่นนะ ยังไงมันก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะทุกคน อันนี้คือทีมที่ผมได้เซตไว้นะทุกคน คือผมจะเอาตัว damage มา 1 ตัวนะ ซึ่งผมแนะนำเลยก็คือถ้าเกิดว่าจะฟาร์มด่านล่าสุดด่านสุดท้ายตอนนี้เนี่ย อย่าเอาตัวที่เป็น Almighty ไปนะทุกคน มันอาจจะตีไม่ทันนะ ผมก็เลยจะเอาตัวที่เป็น buff Requiem มาใส่แทนละกันเนาะ อย่างเช่นผมเอาตัวของ Flame Dragon ตัวนี้มาใส่แทนนะ ก็ตัว damage แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะ เอาใส่ไว้ในช่องแรกเลย ส่วนไอ้ช่องที่เหลือเนี่ยเราจะใส่เป็นตัวที่แบบว่าเราอยากจะเก็บเลเวลนะ ส่วนผมก็จะเก็บเลเวลไอ้ตัวพวกนี้เลยนะทุกคน 1 2 3 4 5 แล้วก็จะเก็บ 5 ตัวนี้เลยนะ แล้วก็เลือกเป็นด่านที่ทุกคนไหวนะ ซึ่งผมคิดว่าตัวของผมเนี่ยไหวอยู่แล้วนะทุกคน ด่านสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ผมจะเลือกเป็น chapter 1นะทุกคน นี่มันก็จะได้เพชรต่อรอบ 30 เพชรนะ แล้วก็ได้ตัวของวัตถุดิบในการเพิ่ม EXP ด้วยนะ แล้วก็ผมใช้เวลาต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ 5 นาที 3 วินะทุกคน ซึ่ง 1 วันเนี่ยมันก็จะได้เพชรอยู่ประมาณเกือบเกือบ 10,000 นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะ เดี๋ยวให้เราเดินไปที่ด้านหน้าเลยเนาะ เดินที่ด้านหน้านะ เล็งดีๆ <laughs> ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมจะวางตัวไว้ก่อน 1 ตัวตรงนี้นะ กดวางตัวไป เอาเงินไม่มี <laughs> เดี๋ยวรอเงินแป๊บนึงทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะวางตัวไว้ 1 ตัวก่อนนะ เอาไว้กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตัวมันจะหลุด ก็เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวของเราเนี่ยมายืนไว้แถวๆตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้แหละ คือเราจะเซตอันนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวขออัพไปขั้นหนึ่งนะ มาที่ตัวของตัว macro นะทุกคน แล้วก็ให้เพิ่มปุ่มมา 1 ปุ่มนะปึ๊บ แล้วก็เอาเลข1เนี่ยมาวางไว้ที่ตรงนี้นะ ช่องแรกเลย แล้วก็ กดไปที่ตัวที่1นะทุกคน ให้มันขึ้นเป็นปุ่มวางปุ่มอะไรนี้นะ แล้วก็เพิ่มปุ่มมา แล้วก็ให้เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะ ส่วนผมเนี่ยก็จะวางไว้ตรงนี้นะ อีกหนึ่งตัว แล้วก็เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งทุกคน เป็นเลข3นะ เพิ่มมาแล้วก็วางไว้ประมาณนี้ จากนั้นทุกคนก็เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะ เป็นเลข4นะ โอเค แล้วก็วางที่ปุ่ม cancel นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะ กด play หนึ่งครั้งนะ ดูซิว่ามันจะวางหรือเปล่านะ มันก็จะวางให้เรานะทุกคน โอเค อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะ เป็นเลข5 แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย ตรงตัวที่เราวางเลยนะทุกคน ทับๆกับเลข2ก็ได้นะ แล้วก็ คลิกหน้าจอหนึ่งทีปุ๊บ แล้วก็เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งเป็นเลข6นะ เอาวางไว้ตรงคำว่าอัปเกรดนะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งปุ่มเป็นเลข7นะทุกคน กดไปที่ cancel นะ แล้วก็ลองกด play ดูก่อนว่ามันอัปเกรดหรือเปล่านะ อ่ะ มันก็จะอัปเกรดให้เรานะทุกคน โอเค อัปเกรดให้แล้ว ใช้ได้แล้วนะทุกคน ต่อมานะ เราต้องวางเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ คือผมก็จะเซตเหมือนเดิมเลย แล้วก็เลข8นะ เพิ่มมาอย่างนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะทุกคน วางทับเลข1เลยนะ เพิ่มมา แล้วก็เอาเลข9เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เลข10เอาวางไว้ตรงนี้ เลข3ทับเลข3เลย แล้วก็เลข11ทับเลข เลข4เลข7นะทุกคน เพิ่มเลข12มานะ ก็วางไว้ที่เลข9แล้วทุกคน เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะ play หนึ่งครั้งแล้วกันเนาะให้ตัวมันวางนะ อ่ะ มันก็จะวางตัวเรียบร้อยละ ทีนี้เนี่ยเราก็ให้มาเพิ่มปุ่มที่13นะทุกคน ปุ่มที่13เนี่ยจะเป็นปุ่มอัปเกรดนะทุกคน วางไว้ที่ปุ่มอัปเกรดได้เลยนะ แล้วก็ปุ่มที่14นะ เราจะวางไว้ตรงนี้ ปุ่มที่14เราจะวางไว้ที่เดิม ตรงนี้เลย ปุ่ม cancel นะ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน 14 ปุ่มนะ ก็ใครที่แบบเฮ้ยเลข1เลข2เลข3มันหายไปไหนวะ มาที่ด้านล่างนะทุกคน มันจะมี1/2แล้วก็ของ2/2นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ กดเข้ามามันก็จะเจอปุ่มที่ซ่อนอยู่นะ เพียงนี้เนี่ยเราก็จะได้การวาง macro 2ตัวแล้ว พอเราชนะแล้วเนี่ยให้มากดที่ปุ่ม play again นะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มเป็นปุ่มที่15นะ โอเค เราจะเอาไว้ตรงนี้เลย Play again นะทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่ 15 แล้วนะ คือผมลืมบอกไปจริงๆ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยก็คือ ก่อนที่เราจะเปิด macro เล่นนะ เราต้องวางตัวไอ้พวกนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เลเวลนะทุกคน ไม่เชื่อลองดูนะ มันจะได้เลเวลแค่ตัวเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องวางตัวก่อน1ครั้งนะทุกคน ก็ถ้าเกิดเราอยากจะฟาร์มเลเวลตัวไหนเนี่ยเราต้องเอาตัวนั้นวางไว้ด้วยนะ1ครั้งนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้มัน play macro ไปก่อนนะ เพราะว่าเราต้องมีตัว damage วางก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็วางตัวลูกไก่ทั้งหลายเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะวาง5ตัวเลยนะ เพราะว่าผมจะฟาร์มเลเวล5ตัวนะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาเปิด play macro ได้เลยทุกคน ทีนี้เราก็ปล่อยไปนะ เดี๋ยวมารอดูตอน wave ที่15ทุกคนมันจะได้เลเวลหรือเปล่านะเสร็จสิ้นนะ อันนี้เนี่ยยังไงก็ได้เลเวลนะ ได้ทุกตัวนะทุกคนเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้หมดเลยทุกตัวก็อันนี้คือการ play มาอีกหนึ่งรอบนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเล่นไปก่อนนะ ผมจะไม่วางตัวเพิ่มนะ ผมจะวางตัวแค่ไอตัว macro ที่ผมเซตไว้เท่านั้นนะ อ่ะทีนี้ก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวรอดูตอนที่มันจบ wave ที่15นะทุกคน เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็ผ่าน wave ที่15นะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าได้เลยว่า มันเร็วจังอะ <laughs> คือไอตัวไหนที่มันวางในตาแรกไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็จะได้เลเวลนะถึงแม้ว่าตาต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้วางตัวก็ตามนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะ AFK ไว้ให้ดูสัก1ชั่วโมงแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงแล้วทุกคนก็ดูจากเลเวลแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะอันนี้แค่ชั่วโมงเดียวนะคือเราปล่อยยาวๆได้เลยที่เหลือเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคนจะเห็นได้ว่ามันไม่หลุดมันไม่อะไรเลยนะถึงแม้ว่าเราจะกากบาทหน้าจอนี้ทิ้งนะทุกคนกดกาทิ้งเลยนะแล้วก็จะมาดู YouTube หรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะมาดูช่องผมก็ได้หรือจะทำอะไรก็ได้นะแล้วก็พอเราจะกลับมาดูใหม่เนี่ยมันก็จะอยู่หน้านี้นี่แหละคือมันจะไม่ไปไหนนะเราก็กดเข้ามาทีนึงปุ๊บ เห็นไหมทุกคนมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าเราจะปิดคอมหรือว่าถึงแม้ว่าเราจะปิดคอมไปแล้วหรือว่าอะไรก็ตามนะมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็จะฟาร์มได้24ชั่วโมงเลยนะทุกคนไม่ต้องมาเหนื่อยเล่นเองนะง่ายๆเลย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะใครที่ไม่ได้ตามเนี่ยฝากติดตามแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่อยากใช้บริการแอป UgPhone เนี่ยก็สามารถกดโหลดที่ใต้ลิงก์วิดีโอผมได้เลยนะแล้วก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ละกันนะทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ